อืม นี่วันเกิดเจ็ดสิบเอ็ดปีรัชกาลที่สิบ ข้าวก็ ถือว่างามบ่ล่ะ
ใส่ปุ๋ย
อยู่เลยเนาะ
ฮะ
มันได้ปุ๋ย
งาม
ล่องปุ๋ยลงไปนี่ก็
เอาปุ๋ยมาผิวได้เลยได้จาน
กองจนจันดินพุ่นแล้ว
อืม
อืม
ถ้าได้กินปุ๋ยแล้วก็แตกกอ
อืม อ่าทองมึงกับมาวานปุ๋ยแต่ทอง
เดี๋ยว
มึงกับมาวานปุ๋ยตัวมึงอ่ะ
ปุ๋ยมาผิวได้แล้ว
ให้นี่ขนาดว่าได้ไถมันยังเขียวอยู่
อืม
อีพอแล้วยังดำแล้วแล้ววานเสร็จเลย
อืม
ดำในว่านน้ำฝนเลยอีพอ
ว่านกับว่านโพดดอกอีพอสมัยตะกี้
น้ำหน้ายังไงยัง
คนดำนาอยู่กับว่านใส่ฮอดคน
วานใส่ อืมยังไม่ได้ออกจากให้หน้าอยู่มีพวกพวกมีเทศออกมา
อืม
ก้มดำนาอยู่ว่านโพไปเลยโปะหัวโปะหยังไป
อืม อืม
แล้วดำแล้วแล้ววานเสร็จเลยดิอันนี้ว่าลายมืออยู่อีพอนำเลย เห็นว่ากำลังกอก กำลังถอกเนาะ
น้องผือน้ำมันเยอะไหมล่ะทอง
อืม
มันได้ไปบ่ล่ะ
ว่ามันท่วมคู่พุ่นละเขาให้อันนี้แต่เขาว่า
เหรอ
เออถามเขา
อืม
ว่าอย่ามาท่วมคู่นะ
นี่เขาก็ยังขุดอยู่เลยรถที่เขาขุดฝายนี่เนาะ
เห็ด
เขาก็ยังไม่เสร็จง่ายเลย
ติดอ้อมเลย
บ่แล้วง่ายดอก
อืม
อันนี้ก็หัวคนโคกคน
อืม
หย่อคนรับใส่ได้หมดป่านนี้ เฮ็ดทางให้ดีค่ะ
อืมอืมทางมันจะได้กี่บานน้ำเสาะก็พัง
เฮ็ดใหญ่
ใหญ่แค่ไหนมันก็พังเราดินน่ะ มันไม่ใช่คอนกรีตมันไม่ใช่อะไรพวกนี้ อืม
นอกจากเอาอันนี้เด้อปลูกใส่เอาหญ้าแฝกนี่จะแม่นมันสร้างคงทนกระดอกกระเดีย
อืม
หญ้าแฝกนี่เฮ้ย
มันหกหลายเนาะ
หกหลาย
หญ้าแฝกมันโครงการพระราชดำริเด้ของในหลวงรอเก้าเด้
อืม
เนี่ยเห็นไหมเราปลูกคูนั่นมันไม่พังเลยเห็นไหม
จังว่านั่นแหล้วหญ้าแฝกกัน
ถ้าไม่ปลูกหญ้าแฝกเอาไว้เนี่ยโอ้ยป่านี้พังหมดแล้ว หญ้าแฝกนี่รากลึกเป็น หกเมตรพุ่นนะ
โอ้
สามเมตรหกเมตรพุ่นละรากมันนะ หญ้าแฝก อืมนะก็ลมดีอยู่นะวันนี้เนาะท่องเนาะ
ค่ะ
อืม บรรยากาศดีอยู่ดอก
คนเขาก็เศร้าตกเลย
มันก็ว่าตก
อืม
แต่มึงดำหน้าเจ้าเดี๋ยวนี้เขาก็เศร้า
หลาย
เขาปลูกต้นยางไว้เขาไปถอนรากมามันตายกันหมดแล้ว
หมด บ่
มันมันมันบ่คืออัน
พวกย่างดึงขึ้นมาโลด ข้างมันดิ
เอา เอาในมาปลูก
อืม
เอาในมันมาปลูกมันได้อยู่
หรือว่ามันใบมันเหี่ยวซื่อๆมันสิแตกขึ้นใหม่
โอ้ย
ทำตายแล้วแต่
มัน
ตายแล้วตายเลย
อยู่อันนั้นเขาน้อยกลุ่มคนตะกี้มันอยู่ฝั่งทางนี้คนงาน
พวกย่างมันปลูกยากที่อย่างนี้ ย่อม
อืม
หืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถวายไว้
พร้อมกันเที่ยเดียว
อืมไว้นั่นแหละอืม อืม
อย่าฟ้าวทุบไปก็ยังว่า
อืม
เอาทัพพีมาให้นะ
รอกับรอนายกก่อนอืม
พี่ครับพี่ตั้งแต่
แต่ละคนก็มาไม่เท่ากันอืม
มันอยู่ฝั่งทางนี้ก็ย้านขาน้อยย้านมันถูกสายไฟขาน้อยก้นขึ้นก้นจั่งใดก็บ่ถึงหากดึงบาดนี้ขาดตุ๊บเอาปลูกยังเป็นอยู่นี่
อืม
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งถนนทางนั้น
แต่นี้พื้นที่ต้นยางก็ปลูกยางนั่นแหละ แต่ต้นนี้ต้นสนฉัตรที่เขาให้มาเนี่ยก็ดีนะ บัวคงปลูกให้มันสวยๆปลูกขึ้นมาเทียมขึ้นมา มีใครไปจับแม่บ้างนะเดินถนัดไหมนะเดี๋ยวไปล้มเข้า
ก็ตกห้องน้ำจับแล้วในจัน
ก็บอกแล้วว่าคนแก่ต้องมีคนจับ อย่าปล่อยให้เดินมีเก้าอี้ให้นั่งไหมนั่งเก้าอี้ อืมแข้งขามันตามกาลมัน แข้งขามันตามกาลตามเวลามันอืม อืม ถ้ามันมีลมอย่างนี้มันก็ดีน้อย
หนูฟังหมอลำปอสลาดที่ว่าโตเนี่ย
พอฉลาดน้อย นั่นเป็นไรนะวางในประเคนไปทั้งหมดแหละเดี๋ยวท่านตักท่านเอง อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยประเคนเดี๋ยวค่อยประเคน อืม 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 วันนี้บ่ายสาม บ่ายสามโมง แห่ผู้ประสาน แห่วัดไอแห่พระ แห่พระ อืม
ไม่ใช่ซ่อนแต่คือว่าสุกเขานี่ คือบ่ไปนี่บ่ทันได้ถวายนี่
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยว ถวายทีหลัง อืม มาพร้อมๆกันก่อนจะได้รับพร
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
สวด พระหงส์หน่อยมาโตเนาะ หันนมยังบุตทัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกะรังกะโรมะเส
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม สัมพุทโธ วิจาจารณสัมปันโนสุขโตโล
วิโร อนุ
ตโรบุริสดัมมาสารดิสัทธาเดวมโนสานังบุตโธภะคะวะติสวาง ภะคะวตาธัมโมสันนิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโบ วินโยหิติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสัง ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสัง สังโฆยะดิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุกลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
หุนายโย
ทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญัก ตังโลกาส ติบหุงสหัสสมภินิมิตาสาวุทัน กรีเมฆรังอุติตะโครสเสนามารังนานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโดตัน จะสาภวตุเตชยมังการานิมาราติเรกามภิโยน
ทิตาสา
ภราติงโครัมปนารวกมังกมทันตยาคังขัน สุทันตวิธินาจิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเต ยมังการานินาราคิริงขจวรังอติมันตาภูตังดาว ชิจากามสนีวสุธารุนันตังเมตตามภูเส
กวิธีนาชิต
วามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังการานิโอคิตากังกามติหัน
สุดา
รุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุริมารวันตังอิติปิสัง
ตมโน
ชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังการานิกาตวานกาต
ธรรมุดารัง
อิวะกาภินิยาจินจายทุกขวจนังชยกายมัชเชสัน นะโสมวิธินาจิตวามุนินโดตัน จะสาภวตุเตชยมังการานิ ตังวิหายมติสัจจกวาทเจตุงวาดาพิโรปิตามานังอธิอันตปูตังปัญญาปฏิปัจจลิโต
ชิตวา
มุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังการานินันโดปนัน
มุทธังวิภูตัง
มหิทิงปุเตนะเทระพุชเกนะธมาปยันโตอิตปเดสวิธินาจิตวามุนินโดตัน จะสาภวตุเตชยมังการานิดุคาหดิติพุจเกนะสุทาน
ทาง
พระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเดนวิธินา
ชิตวามุนินโท
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังการานิเอตาปิพุทธชยมังการา
ตกาสา โย
วาจโนดินาดิเนสรเตมดันดีหิตวานันเนกวิวิต นิจุปัจจวานิโมขังสุขังอธิขามยนโรสปัญโยนะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันกโรมหาวีโรเมตังกโรมหายโสสรนังกโลโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกนทัญโยชนะปะโมโคมังคโร ปุริสาสโบสุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมานาสีชนุตตโมปตุโมโลกปัจโชโตนารโดวรสารถิปทุมุตตโรสัตตสารโรสุเมโทอาปติปุกโลสุจาโตสัพพโลกาโกปิยตาสีนราสโบอาตตาสีกะรุณิโกธรรมทาสีชนุตตโมสิทธโทอสโมโลเยติโสจวรตังวโรปุโสจวรโดบุโตปิยตาสีอนุปโมสิขีสาปหิสุสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันโทสัตตวาโหโกนาคมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัมปันโนโกตโมสักกยปุงกโวติ อ่ะประเคนมาจะได้ให้พร มาเลยมา นายกมายัง นายกอองทำ อาหารอยู่บอกอืม นะประเคนมาจะได้ให้พรละอืม อากาศดีวันนี้อากาศดี อืม ศรัทธาตามมาอืม อ่ามาเลยมาเลยมาเลยมาอืม เอามาจังหันกันหลายคนอยู่ดอกวันนี้เนาะอืมอืม อืม อืม ช่างเข้ามาทุกวันอยู่บ่คงเอ้ย อืม
เขานี่ เขานี่อันนี้
อืมมา เย็นมาอืมอืมอืม
ไง
อืม ก็ดีฝนมันก็ถือว่าฝนดีไหมล่ะปีนี้แม่ทอง
ดีค่ะ
ฝนดีอยู่ใช่ไหม อืม
ปีนี้ฝนดีเด้
อืม มันสิบ่ตกตกแล้วมันก็สิเศร้าตกบ่มันล่อบ่
ฟังตุลาแล้วมันสิแล้ง
โอ้
ที่ยังกโรหิ
เรียกตุลามันก็ต้องดี ยันแต่
อืม
ตุลาติ
อืม
ตุลานี่บ่มีฝนเลยเด้ขาดเลยเด้
เออ บางบางบางหม่องก็บ่ตกเลยเด้บางหม่อง บางหม่องมันก็บ่ตกเลยเด้บางหม่องก็ได้
มันก็มีผู้รู้มันนี่ว่า
บางแห่งก็บ่มีน้ำเลยเด้ อยู่ผาสูงก็ตกดีอยู่ พอใส่ได้อยู่ดอก แต่ก็บ่ถือว่ามาก อืม
ปู พวกปูเขียวสิดำได้บ่น้ำหลายหลาย
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องเทไม่ต้องเทมามามาเลยมาเขียนมาเลยหืม หืม
น้ำ หน้าวัดบ้านนี่
เป็นอย่าง
มันน้ำหลาย
เอาน้ำไหลก็ดีตัว
มันกล้าบ่ถึง
ค่ะบ่ถึง
กล้าบ่ถึง
ค่ะ
อืม ก็แสดงว่าเป็นผู้บ่กล้าตัวนี้ กล้าบ่ถึงนี่
น้ำมันหลาย
บ่
ค่ะ
อืม
พูดแล้วทางว่า อันบัดห้าดำของข่อยก็ พระอาจารย์คนนี้กับพระกันมาจังสี่เนี่ยที่โพดที่โบยเลยเอิ้นจนว่าสิแตกแล้วอะ
อ่า อืม อันนี้ดำดำประดับเฉยๆงามบ่งามก็บอกได้คิดอะไรหรอก
น้ำไม่แล้ว
ดำประดับนาประดับ
เดี๋ยวนี้จักหน่อยแตกก่อน
ดำให้กบให้เขียดมีที่อาศัยเฉยๆหรอก อืม ดำให้ปูให้ปลาได้ หลบแดดหลบร้อนเท่านั้นแหละ
เป็นยังไงพกมาเหรอกูอยู่ไกลกูอยู่ไกลเมื่อวาน
อืม แม่ภัยเป็นยังไงก็ปวดขาขนาดนั้นเหรอฮะ
โอ้ยมันบ่ยัง
ไปหาหมอไหมล่ะแม่ภัยหาหมอไหมล่ะ
ไปหาอยู่ค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
เขาว่าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหัวเข่าเสื่อมค่ะ
หัวเข่าเสื่อม อืม
สิเป็นซ้ำพวกขน้อยเลยเนาะผู้สู้สังสะยังก็พอปานพวกขน้อยนี่
อืม
แม่ไปก็ได้ย่างไปเบอร์เดียวกัน
อืม อืมก็ยังไปได้มาได้ก็ยังดีอยู่หรอก
ไปได้
อืม เอารับพรเลยเด้อรับพรเลย เดี๋ยวบังสุกุลให้กับ ผู้มีคุณก่อน อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเบสัตตามรันติจามารินสุจามาริสเร จะเทวังมริสามินาทิเมเอตาสังสโย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะธามณิโชติระโส ยะธา
สัพเพ
ติโย วิวัจจันตุสัมปะโร โก วินาศตุมันภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโก
ภวะอภิวา
ดานาสีริสนิจังวุธานปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดปรโดทีโร วันนโดปฏิปานโด โส คาสดาตเมธาวีสุขังโสอธิกาจติ อายุงดัตตวาบลังวันนังโสขันจะปฏิภาณโด ดีกายุยาสวะโหติยะทายะตุปปาจติติ อายัญจะโคดาขินาดินนาสังกัมมิสุปฏิติตา ทีคารตังอิตายาสาทานาโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิดาสิโต เปตานะโภจาจักตาอุราราบารัญจภิกขุนามานุปดินังโตเมหิปุญญังปะสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา
สัพพบุต
ทานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตาสัมบะธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบะสังฆานุภาเวนัสดาโสทิ ภาวันตุเต มินาปุญญากรรมเมนะอุปัจจายากุณุตตราอาจาริโยปการัน ตาปิตาจายาตากาสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโลกปาราชเดวตายะ ตามานุสาจามาจตาวิริกาปิจาสัพเบสตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขันจติวิดังเด่น ปังบาเปทะโบมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุดิเสนาจาขิปาอังสุราเบเจวตัน ดานาเชตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวามิตานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาตาจาโตภะเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยมินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาติ นาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมะนุภาเวนามาโรกาสังละพันตุมา